คนจะรวย นะไม่ได้ทำอย่างเดียวแล้วรวยครับ จะต้องทำงานที่ 2 อาชีพที่ 3 ธุรกิจที่4นะครับโดยเฉพาะน้องๆที่กำลังอยู่ในวัยสร้างเนื้อสร้างตัวครับอายุสักประมาณ 20 ถึง 40เนี่ย ผมว่าเป็นช่วงที่เราสามารถก้าวข้ามศักยภาพเราไปได้เยอะๆเลย นะครับที่เขาบอกว่าทำงานวันหนึ่ง8ชั่วโมงก็เหนื่อยแล้ว ผมคิดว่าตอนเย็นยังพอทำอะไรได้อีก ถ้าเราแบ่งเวลาช่วงเย็นๆสัก 1-2 ชั่วโมงไปทำอะไรที่มีประโยชน์ก็สามารถทำได้ ทำไมเราต้องมีก๊อกที่ 2 3 และ 4 เพราะว่าเราไม่รู้เลยครับว่าไอ้สิ่งที่เรากำลังสู้เรากำลังตั้งใจมุ่งหวังอยู่เนี่ยสุดท้ายแล้วมันอาจจะหกล้มพลิกคว่ำก็ได้ แล้วถ้าเกิดมันมีอยู่ทางเดียวมันจะเกิดอะไรขึ้น ก็เหมือนเครื่องยนต์นะถ้ามีเครื่องเดียวดับปุ๊บรถก็ไปต่อไม่ได้ แต่ถ้าเกิดเรามีงานที่ 2 อาชีพที่ 3 ธุรกิจที่4นะครับ แหล่งรายได้แหล่งหนึ่งของเราหยุดดับไปอาจจะเนื่องจากเหตุไม่คาดฝันอย่างเช่นโควิด หรืออะไรก็ตาม ก็ยังมีตัวอื่นที่อาจจะเป็นตัวช่วยทำให้ชีวิตเราขับเคลื่อนไปได้ ไม่ให้เราตกหลุม นะครับ การมีแหล่งรายได้หลายทางคือหัวใจสำคัญของคนที่จะสร้างความร่ำรวยให้กับตัวเอง และที่สำคัญครับ นอกเหนือไปจากมีแหล่งรายได้หลายทางหรือ multi income stream แล้ว อีกเรื่องที่สำคัญมากก็คือ ต้องมีแหล่งรายได้ทั้งที่เป็น active income แล้วก็เป็น passive income active income ก็คือรายได้จากการทำงาน โค้ชเห็นโรเบิร์ตคิโยซากิเขาบอกว่าต้องเน้น passive income active มันไม่ทำให้เรารวยได้ active ก็ทำให้เรารวยได้ครับ แล้วที่สำคัญ active ช่วยให้เรารู้สึกภูมิใจในตัวเองด้วย เราทำงานทำประโยชน์แล้วได้เงินมีความสุข แต่ในขณะเดียวกันเราก็ต้องมี passive ด้วยก็คือเป็นเครื่องผ่อนแรง วันไหนเราอยากจะพักจาก active นะครับ รายได้จากค่าเช่า เงินปันผล ดอกเบี้ยนะครับ แล้วก็ค่าลิขสิทธิ์ก็ทำให้เรามีรายได้เติมเข้ามาเรื่อยๆได้ เพราะฉะนั้น multi income stream แล้วก็มีทั้ง active แล้วก็มีทั้ง